สวัสดีครับทุกคนวันนี้ ผมก็จะมาเล่นกิจกรรม Apex Arena นะครับผม ซึ่งตรงนี้ ในตรงนี้บอกเลยนะครับว่า มีแต่ตัวแข็งๆทั้งนั้นนะครับ เพราะว่าดูจากพลังแล้วคนอื่นนั้น 150,000K นะครับ ของผมก็ 130,000K นะครับผม ก็ตรงนี้ ผมก็ได้สมัครนะครับ ก็สมัครเข้า แข่งขัน กับเขาด้วยนะครับ แต่ทีนี้ผมก็เข้าใจอยู่แล้วว่าผมก็ไม่สามารถไปไกลได้ขนาดนั้นนะครับ ผมก็แค่อยากจะลองดูนะฮะแล้วก็อยากให้มือใหม่ทุกคนนะครับที่ ยัง เลเวลยังไม่ถึงนะครับ แล้วก็ยังไม่มีให้เล่นนะครับได้เห็นนะครับว่าการ เล่น Apex Arena เป็นยังไงนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาลองกันนะครับ ตรงนี้ผมก็จะเลือกตัวที่พลังน้อยที่สุดนะครับ ก็จะเป็นตัวสุดท้ายนะครับผม เพราะว่า ถ้าเราไปตีตัวที่พลังเยอะกว่าเรามากนะเราก็ไม่ไหวอยู่แล้วนะครับ แค่ตัวนี้ก็เราก็ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะครับ เพราะพลังมันต่างกันเยอะพอสมควรนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรา ไปกันนะครับผม เดี๋ยวเราไปลองดูนะครับ เราจะเลือกตัวสุดท้ายแล้วกันนะครับ เอาตัวสุดท้ายนะครับผม จัดไปครับ อ๋อรอบแรกเจอซุนเซ็กนะครับโอเคไวครับซุนเซ็กสบายนะครับ ตัวที่สองน่าจะเป็นกุยแกนะฮะกุยแกก็เราต้องสกัดมันไว้ก่อนอย่าให้มันกด skill ได้นะครับ ไม่งั้นเราเสร็จมันแน่นะครับ เพราะมันปล่อยสัตว์เทพมาตัวหนึ่งนะครับ แต่แล้วมันก็ปล่อยอะไรกด skill อะไรไม่ได้เพราะมันโดนใบนะครับโอเคครับ ถ้าเราไม่สกัดมันไว้ก่อนเราคงแพ้มันแน่ๆนะครับ เพราะมันไม่ธรรมดาโอเคนะครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ183นะครับ ตอนนี้อยู่ที่อันดับที่183แล้วนะครับ ไปต่อกันเลยนะครับอันนี้เราก็ขอเป็นตัวสุดท้ายเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าตัวอื่นนั้นไม่ไหวนะครับ ดูพลังสิครับ โอ้มี18แล้วอ่ะมี180,000แล้วอ่ะ 180,000K อ่ะโอเคเอาเราตัวสุดท้ายก่อนนะ ตัวนี้จะไหวหรือเปล่าเนาะ แทงเลยโอ้โหโดนใบแล้วนะฮะหลบต้องหลบเลยอย่างเงี้ยต้องหลบหนีเลยนะครับต้องวิ่งหนีนะฮะ มันโดนใบแล้วทำอะไรไม่ได้เลยฮะ แทงต่อนะครับหายใบแล้วนะ โอเคครับ ตัวแรกเราผ่านได้ดีนะครับ ตัวที่สองมาดูกันครับ จูโร่จะไหวไหมเนี่ย โอ้โห แค่ skill เดียวเราก็ตายแล้วนะครับ โคตรแรงนะครับ จูโร่เขา ริโป้คงตีไม่เข้าแน่ๆเลย นั่นไงว่าแล้วเจ้า โอ้โห ตีไม่เข้า โอ้โห ตีไม่เข้าเลยนะครับ แพ้สิ ยังอย่างเงี้ย <laughs> อย่างนี้แพ้สิครับ โหดเกิน โอเคครับ วันนี้ก็รอบเราหมดแล้วนะครับ เพราะว่าไอ้วันหนึ่งอ่ะมันจะให้มา5รอบนะฮะ รอบฟรีนะ ถ้าเราจะซื้อก็น่าจะซื้อได้อีก3รอบนะ ผมก็ไม่แน่ใจ ผมไม่เคยได้ซื้อเลยนะครับ ดู เราต้องติดอันดับ1ใน100นะฮะ ถึงจะได้ของเยอะหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะ ตอนนี้เราอยู่อันดับที่180 ก็น่าจะได้ประมาณ15นะฮะ ไอ เศษที่จะมาอัพเด็กดิ้งนะฮะ ตอนนี้น่าจะได้แค่15 โอเคครับ สำหรับคลิปก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ